สวัสดีครับ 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 วันนี้เป็นวันจันทร์นะ อากาศแบบโอ้โห อึมครึมเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้ว นั่งเลื่อนโทรศัพท์ไป วันนี้ เห็นพี่คนหนึ่งเขาประกาศขาย Hot Toys Mark แปดสิบห้า หรืออะไรสักอย่างเนี่ย เฮียก็เลยพูดคุยแล้วกำลังจะไปรับนะ โอ้โห ราคาแบบถูกมาก ถูกแบบถูกเลยและสภาพแบบดีอ่ะนะ เดี๋ยวไปดูนะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ตัวนี้ก็ วันนี้แบบค่อนข้างยุ่งนิดนึง คือเมื่อเช้านี้พอดีว่าเฮียให้ทาง ทีมงาน ของทนายเนี่ยให้จัดการเรื่องกับมีคนเอาเฮียไปโหนเรื่องของเอ่อ จริงๆแล้วไอ้การออกเสียง อ่านชื่อนูหรือ นิวกันดั้มเนี่ยมันมันมันไม่จบหรอกครับ คือจริงๆแล้วมันอยู่ที่ว่าใครจะออกเสียง ซึ่ง ถามว่าตัวผมยอมรับไหม ผมก็ยอมรับ ผมก็บอกในคลิปอยู่ตลอดแหละ แต่คือว่าไอ้ประเด็นนั้นน่ะมันคือประเด็นหนึ่ง แต่ประเด็นที่เอาเฮียไปโหน เอาไปว่าแล้วมันมีการแคป คำพูดหรือคำสนทนาเนี่ยลงไปเนี่ยมันบ่งบอก และคือมันมีต้นฉบับอยู่แล้วไงนะฮะ ทั้งในกลุ่มก็ดีแล้วก็ทั้งในเพจด้วยเนี่ย <coughs> ทนายเขาก็บอกว่าโอเคมันครบองค์ประกอบแล้วมันบอกว่ามันทราบว่ามันคือใครนะฮะ มันก็เลยกับการว่า นั่นแหละนะฮะ ก็เลยส่งส่งทั้งลิงก์ทั้ง capture ทั้ง ทุกอย่างเนี่ยไว้ในเรื่องของคนที่เอาเฮียไปโหนเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งนะฮะ แล้วเรื่องของคนที่เอาไปแชร์ในเพจหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของเขา และเขาก็ไปจัดการเนี่ย แล้วคนที่เข้ามาในคอมเมนต์เนี่ยก็แคปมีโลโก้เฮียมีทุกอย่างเนี่ย คือมันครบองค์ประกอบทั้งหมด เออจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของต่างคนต่างอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาด้วยซ้ำนะฮะ แต่คือว่าเฮียจะทำให้มันเกี่ยว แล้วจะทำให้มันรู้สึกว่า เรื่องพวกนี้ มันไม่สมควรที่จะไปยุ่งเรื่องของอื่นทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องของตัวเอง นะฮะ เอาเป็นว่ารับคำขอโทษด้วยเงินสด แล้วก็กราบงามๆนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง ตอนนี้เฮียขับรถมาแถวเอ่อ เจเอ่องามวงวานนะฮะ ก็เดี๋ยวอยู่แยกแครายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมีนัดกับพี่ไปรับของแล้วเดี๋ยวกลับไป วันนี้แล้วกันเดี๋ยวมาดูว่า <coughs> ฮอตทอยเนี่ย เฮียมีกี่ตัวแล้วนะ แต่จริงๆอ่ะมันมีไม่ได้เยอะหรอก ก็เห็นว่าถูก คือไม่ใช่บอกเฮียชอบราคาถูก คือดูแล้วอยู่ใกล้ๆ ราคารับได้ สภาพดีนะฮะ ตอนนี้ราคามันลงนะ ก็เลยแบบ พอพอพอรับได้ พอซื้อได้อะไรประมาณนี้ เฮียไม่ได้มีเงินเยอะ แต่คือว่าตอนนี้หลังจากเนี้ยมีคนมาโหนแล้วก็ เดี๋ยวใช้เรื่องกฎหมายเนี่ย ถ้า ปีหน้าเนี้ย เอาเป็นว่าปีหน้าน่าจะมีเงินซื้อของเล่นเยอะมากโดยที่ไม่ต้องควักเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ขอขับรถแป๊บหนึ่งตอนนี้ติดไฟแดงนะจ๊ะ ทำอะไรกันบ้างครับทุกคน เดี๋ยวเจอกัน เอ๊ได้มาแล้ว นี่สภาพดีไหมพี่
นะครับดีครับอ่าเปิดดูได้เลย
อ่ารบกวนแกะให้ผมนิดนึงเอ๊ นี่ช่วงนี้ราคา
ตกมาก
เอาเรื่องเลยฮะ
เอาเรื่องเลยครับ โหโดนราคาพีมาก็คือ ต้องร้องเลย
พี่ขายเป็นร้านขายด้วยปะ
ไม่ครับผมเป็นเก็บแล้ว
เอ้สภาพเป็นไง อ๋อ มันมี อันนี้มันเป็นรอยของมันใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นรอย damage ของมัน
เป็น damage ของมันใช่ไหมแต่ไม่มีรอยไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรครับพี่เช็คดูได้
ไฟติดปกติเนาะ
ปกติครับผม
จ้าบไปเลย
ไม่มีอะไร ใช้ได้ผมลองไฟไปสามครั้งแล้วก็ครั้งล่าสุดนี่ครั้งที่สามที่ลอง
อืม แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเนาะ
ใช่ครับไม่ค่อยมี
โอเค
มันจะมี มันจะมีบางตัวที่เหมือนหลุด คิว ซี ครับมันจะเป็นพวกสวิตช์อะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า อันนี้โอเคมันต้องกลับด้านอย่างนี้ใช่ไหม
มันต้องอย่างนี้ใช่ครับ
โอเค เรียบร้อย
A few moments later.
กินข้าวกินข้าว โอ้ยนี่คือแบบร้านอาหารแบบพื้นที่ราชการนะ ถูกมากเลย สี่สิบ บาทเนี่ย ดูแบบ โคตรคุ้มเลยนะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนได้ฮอตทอยมาแล้ว แล้วเดี๋ยวกลับไปที่ออฟฟิศนะครับผมว่า ค่อยมาว่ากันอีกทีว่าเฮียมีทั้งหมดกี่ตัวแล้วนะ แต่จริงๆเรามีไม่กี่ตัวหรอกครับผมนะฮะ ก็ค่อยๆค่อยๆสะสมไปนะฮะ โอเค ขออนุญาตทานข้าวก่อนครับผม ที่นี่อาหารถูกและอร่อยมากนะครับผม โรงพยาบาลชลประทาน
Tomorrow.
เอ้ยต่อจากคลิปเมื่อวานนะ จริงๆแล้วเมื่อวานเนี้ยยุ่งมากนะครับผมก็คือว่ากลับมาจากที่ โรงพยาบาลชลประทานเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีคุยกับพี่ทนายคือปริ้นเอกสารอะไรเรื่องเยอะแยะมากมายจนแบบมืดเลยไม่ได้มาถ่ายแล้วจนถึงวันเนี้ยมันเป็นวันอังคารเป็นวันที่เก้าใช่ไหม วันเนี้ยก็คือว่าเฮียไปที่เดอะกันดั้มเบสนะก็คือว่ามีงาน soft opening นะก็ไปแล้วคือมีภาพให้ดูนิดนึงแต่จริงๆแล้ววันนี้เฮียไปถ่ายมาแล้วนะฮะรอนิดนึงก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะลงนะก็คือว่า footage เยอะมากนะครับผมก็คือไหนๆก็ไหนๆก็ทำคลิปวันนี้ให้ของเมื่อวานเนี้ยให้จบไปนะฮะก็คือเมื่อวานเนี้ย ไป เอาไอ้ ฮอตทอยเสร็จปุ๊บวันนี้ไปกันดั้มเบสวันนี้อ่ามาพูดให้ฟังว่าใครลงทะเบียนเนี่ยก็จะได้เข้านะฮะเขาให้ของขวัญมาเป็น เอส ดี ดับเบิลยู Hero นะฮะตัวเอ่อวูคงมานะครับผมนะเนี่ย หนึ่งตัวแล้วก็ Entity Gate หนึ่งตัวนะฮะใครลงทะเบียนก็ไปแล้วก็ได้ทุกคนวันนี้มีสามรอบรอบเอ่อสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงเอ้ยบ่ายสองโมงบ่ายสองโมงถึงอะไรถึงเนี้ยแล้วก็บ่ายรอบห้าโมงถึงอะไรก็ประมาณนั้นเดี๋ยวรอดูคลิปแล้วกันพรุ่งนี้อ่ะไหนๆก็ที่บอกให้ดูว่าจะมี เอ่อ อ๋อเฮียให้ดูเฉยๆแต่ยังไม่ได้แกะนะครับผมนะว่ามีอะไรบ้างนะ ยังไม่เคยเลยตั้งแต่สะสมเนี่ยไปหามือสองตอนนี้คือราคาแบบโหดร้ายมากบอกได้เลยว่า เฮีย มีปล่อย พวกกันดั้มออกไปซึ่ง Metal Build อ่ะราคามันแพงแต่ปรากฏว่าขาย Metal Build ไป ได้ Hot Toy มาทีเนี่ยแบบ คือแบบเหมือนแบบได้มาสองตัวเพราะ Hot Toy ตอนนี้ราคาถูกมากถ้าเกิดเป็นตัวพลาสติกอ่ะราคา สี่พัน สามพันห้าร้อย อย่างเงี้ยยังยังยังนี่เลยเพราะก่อนนั้นนี่มันยังแบบราคาเป็นแบบหลัก เก้าพัน หมื่นหนึ่งคืออันนั้นนะผมไม่ไหวแน่ๆแต่คือตอนเนี้ย คือถ้าเกิดเป็นพลาสติกอ่ะเขาเขาไม่รู้เป็นไรคือเขาขายขายทิ้งกันน่ะนะให้ดูเฉยๆนะครับยังไม่ได้รีวิวเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงว่าเฮียมีตัวไหนบ้างนะครับผม นะเอางี้ละกันนะเพราะว่าผมก็ ซื้อมือสองล้วนๆนะครับที่เขาขายขายไม่รู้ว่าขายทิ้งกันทำไมผมมาดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันมันน่าเก็บกว่าGUNPLAเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าทำไม ทำไมนะทำไม มันมันมันแล้วแต่นะฮะอ่ะ อันนี้ mark อะไรก็ไม่รู้นะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ศึกษาเลยนะครับผมอันนี้เป็นพลาสติก นะครับเป็นพลาสติก นะฮะ แล้วก็ อันนี้ ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะฮะ คือส่วนใหญ่เฮียแบบเน้นถูก นะเพราะเขาขายถูกไงไม่เฮียไม่ไม่ไม่ใครๆก็ชอบของถูกแต่คือว่าจริงๆแล้วเออเขาขายถูกถูกจริงๆถูกจนแบบเฮ้ย ซื้อกันดั้มแพงกว่าจริงๆนะแล้วพอมาดูรายละเอียดสีสันที่มันเอ่อได้ให้มาเนี่ยผมว่าฮอตทอยคือแบบโอเคอะนะฮะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าทำไมเฮียคิดแบบนั้นนะฮะนี่ อันนี้ mark อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เสร็จปุ๊บเมื่อวานนี้ไปได้ตัวนี้มาไง นะ mark สี่สิบห้าหรืออะไรอะไรประมาณนี้แหละผมจำไม่ได้ ขออภัยด้วยนะครับผมนะ นี่ อันนี้เป็น die-cast นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ รีบแกะให้ดูนะครับผม อันนี้ชอบตัวนี้ สวยไหมสีส้ม สวยแล้วก็สุดท้าย Patriot เวอร์ชันแรก เอ้ยอะไรนะเวอร์ชันแรกเหรอ นี่ นะฮะ นะคร่าวๆประมาณนี้เพราะจริงๆแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าเฮีย รีวิวแต่ละตัวอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงแต่ให้ดู คร่าวๆก่อนแล้วชอบ Patriot เห็นไหม ข้างในกล่องมันแบบเท่อะนะ เนี่ย เนี่ยหล่อปะ นะ ดีเพราะไฟพวกเนี้ยมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยเจ๋งมากเลยแล้วก็มีตัวไหนที่วันนั้นเราดูตัวไหนนะ ไอ้พวกนี้ก็สวยอ่ะเดี๋ยวแกะอันนี้ให้ดู คือพวกนี้เป็นงานพลาสติกนะราคาแบบถูกมาก นะ สวยปะแต่คือแบบอันนี้กล่องแข็งเหมือนกันนะ คือกล่องแข็งเหมือนกันแต่ถามว่าดีไหมก็ก็ถือว่าชอบใช้ได้นะ นะ มันก็มีแบบมีซีดบ้างอะไรบ้างนะ เท่ไหมนะเออ ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละนะ โอเค เอางี้ดีกว่า อ่าค่อยมาว่ากันสำหรับ เอ่อฮอตทอยนะเอามาให้ดูว่าเมื่อวานไปไหนอะไรยังไงมาบ้างนะ เอางี้แล้วก็ส่งท้ายด้วยเพราะจริงๆเมื่อวานเนี่ยยุ่งมากนะฮะอ่าส่งท้ายกันด้วยอ่าวันนี้ กลับมาจากถ่ายแล้วแล้วเดี๋ยวมีนัดกับพี่ทนายอีกในเรื่องของการส่งเอกสารนะเพราะจริงๆแล้ว ทนายเขาก็บอกว่ามันไม่ได้ เข้าข่ายด้วยไม่เข้าข่ายด้วยแล้วก็มีคนที่แชร์ไอคนที่แชร์ด้วยหรือไอคนที่มาคอมเมนต์ด้วยอันนั้นก็โดนเหมือนกันแต่คือว่าเฮียคิดว่า น่าจะเอาเป็นตัวอย่าง นิดนึงนะฮะ ไอการพูดพวกนี้ มันมีมานานแล้วแหละว่าจะจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ผมก็บอกเลยว่าคือผมเป็นคนที่ยอมรับอะไรก็ได้แต่คือว่าในสไตล์ของผมผมจะพูดยังไงมันก็เรื่องของผมแต่คือว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ผมก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายอะไรมากมายแต่คือว่าอันเนี้ยคุณคุณคุณเกินไปนะแล้วอีกอย่างเนี่ยผมผมไม่ได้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 อะไรหรอกเอาเป็นว่า ทำให้เด็กมันดูแล้วกันแล้วทำให้มันเป็นตัวอย่าง ว่ามันจะเป็นยังไงนะ แล้วค่อยมาว่ากันนะโอเคพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้จะลงคลิปของอ่า The Gundam Base Thailand นะให้ทุกคนได้ดูแล้ววันนี้ขอเวลาไปตัดต่อก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาว่ากันแล้วก็ไอตัวพวกเนี้ยเดี๋ยวจะมารีวิวแยกทีละอันว่ามีอะไรยังไงเจ๋งแค่ไหนราคาจากราคาปกติมันเท่าไหร่แล้วก็ลดลงมา แบบตอนนี้ถ้าใครชอบนะช้อนซื้อได้เลยนะก็ประมาณนี้นะครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับผมแล้วก็ในเรื่องของอ่า การฟ้องร้องเนี่ยขอพูดอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะฮะจะได้มีคนเห็นกราบงามๆให้ดูว่า มันเป็นยังไงนะฮะผมบอกได้เลยว่า รอดูไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ บาย